ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย
น้ำมันพืชเกสร
ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง หัวกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ครัวคุณหรีดช่วงนี้ผัดสามเซียนไต้หวันนี่สามเซียนเซียนที่หนึ่งกุ้งเซียนที่สองปลาหมึก เซียนที่สามหมูแต่ก่อนที่จะเริ่มทำไปใส่ถุงมือกันก่อนแต่ถุงมือนั้นต้องเป็นฟู้ดเกรดเป็นเกรดของอาหารและต้องสะอาดถูกหลักอนามัยปลาหมึก เราก็จะใช้มีด chef knife แปดนิ้วเพนกวินรุ่นคิงสตันชุบแข็งติดลบร้อยองศาหรือเรียกว่า Ice Harden นำปลาหมึกนี้มาลงลวกในน้ำร้อนเดือดเดือดใส่เสริมไอโอดีนของตรามือที่หนึ่งน้ำมันพืชเกสรนะคะทำให้เกิดความมันวาวนี่ปลาหมึกลงไป นี่เลย ปิดฝาคอยเดือดอ่ะเราทำการหมักหมูนำหมูมาหมักใส่น้ำตาลลงไปหมูที่หรีดเลือกมาวันนี้เป็นหมูสันคอตามมาด้วยนี่ค่ะซอสหอยนางรมเข้มข้น เพิ่มกลิ่นหอมให้รสชาติเข้มข้นเพิ่มสีสันของอาหารให้สวยน่ารับประทานก็ต้องเป็นเด็กสมบูรณ์แล้วก็ตามด้วยแป้งนะคะอันนี้คือแป้ง tapioca starch เป็นแป้งมันสำปะหลังและที่สำคัญที่สุดเราขาดเขาไม่ได้คือพริกไทยตรามือที่หนึ่งนะคะง่วนสุนเป็นขนาดบรรจุใหม่ขวดเล็กเหมาะมากกับการใช้ในครัวเรือนเพราะจะได้ไม่ต้องเก็บไว้นานเนี่ยเกลือเสริมไอโอดีนด้วยนะจ๊ะลงไปเลยของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งเช่นกันเสร็จแล้วนี่คือหมักหมูเอาทิ้งไว้ตอนนี้เรามาหมักกุ้งกันกุ้งก็เช่นเดียวกันมา ลงนี่กุ้ง กุ้งหมักด้วยอะไรคะพริกไทยมาแล้วขวดเล็กขนาดกระทัดรัดบรรจุใหม่เลยเหมาะกับการใช้ในครัวเรือนของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งพร้อมกับเกลือเสริมไอโอดีนแล้วก็น้ำมันหอยนะคะเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์แล้วก็ตามด้วยแป้งมันสำปะหลังของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งเช่นกันแล้วทำการคลุกเคล้านี่ เท่ากับเราได้สามเสียนครบเอาละโอ้ ปลาหมึกลวกออกมาสวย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 จริงจังนี่ลวกเรียบร้อยแล้วเห็นไหมนี่ตอนนี้เรามาทำการผัดแน่นอนอันดับแรกเมื่อเราจะผัดเราก็ต้องเลือกน้ำมันพืชเกสรไม่มีกลิ่นน้ำมันนะคะผัดอาหารหอมน่ารับประทานการันตีรสชาติด้วยรางวัล Superior Taste Award สองปีซ้อนเริ่มจากกระเทียมลงไป อ้าวหมูที่เราทำการหมักแล้ว ลงเลย เอาละหมูต้องสุกตามด้วยกุ้งนะจ๊ะ กุ้งลงเลย กุ้งนี่มันสุกเร็วมาก พอกุ้งเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเมื่อไหร่แปลว่าสุกแน่ โอเค ตามมาติดๆปลาหมึกกรอบนี่สามเซียนเราลงไปเรียบร้อยแล้วตามด้วยถั่วลันเตาเอาไปลวกน้ำนิดนึงก่อนก็จะดีนะจ๊ะตามมาด้วยพริกชี้ฟ้า เสร็จปั๊บเหล้าจีนปึ๊บสุดยอดแล้วนี่เลยผัดอย่างรุนแรงอืม ไฟต้องรุนแรงเห็นไหมนี่ กลิ่นหอมมากเลย อืม ผัดสามเซียนไต้หวันนี่ แล้วเราต้องเสิร์ฟแบบชู่ซ่านะจ๊ะนี่เลย ผัดสามเซียนไต้หวันนะจ๊ะฝากกันค่ะ หอมมากน่ารับประทานมากถ้าเราอยากจะเหยาะพริกไทยอีกหน่อยได้เลยพริกไทยนี่แท้ตรามือที่หนึ่งปึ๊บสุดยอดเลยค่ะเรียบร้อยเอาละเหมาะกับครอบครัวทานด้วยกันนะจ๊ะ
Happy Life ครัวคุณหรีด